สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ และผู้รับใช้ครับ และผู้ที่ไม่เชื่อเลยครับ ก็จะมาพูดถึงอะไรดีวันนี้ จิตใจสับสนวุ่นวายหมด ก็ พูดถึงที่ผมติดโควิดดีกว่าครับ มันไม่มีใครนะครับที่ยอมตายเพื่อคนบาปได้ครับ ไม่มีใครยอมติดโควิดเพื่อคนบาปได้ครับ คนที่ยอมตายเพื่อคนบาปได้ก็มีแต่พระเยซูครับ พระบุตรของพระเจ้าครับ แล้วผมก็ ตอนที่ ความคิดของผมตอนที่ ดูแลน้องเขยที่รับน้องเขยผมก็ อธิษฐานกับพระเจ้าครับ พระเจ้าบอกให้ผมยอมติดโควิดครับ จะคนอื่นเห็นผมเป็นยังไงผมไม่รู้ครับ แต่เขารังเกียจผมหมดผมรู้ ครอบครัวก็รังเกียจครับ รังเกียจหมด คนข้างบ้านก็รังเกียจหมดเพราะติดโควิดครับ แล้วก็ ผู้รู้ ในคำสอนบ้างอะไรบ้างคิดว่าผมทำบาปครับ ไม่มีการหนุนใจอะไรผมเลยครับ ผมก็ทำ เพื่อความรักของพระเยซูครับ ทำทุกอย่างเพื่อความรักของพระเยซูครับ พระเยซูตายเพื่อคนบาปได้ครับ ผมก็ต้องติดโควิดเพื่อคนบาปได้บ้างครับ ทำไมทุกคนไม่เห็นกันตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจครับ และสิ่งที่ผมได้ผมอาจจะอยู่ในช่วงการทดลองครับว่าจิตใจผม ต้องยืนมั่นให้ได้ครับในองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆครับ ผมต้องยืนมั่นให้ได้ใน พระเยซูคริสต์ครับ แค่ รู้สึกอัดอั้นครับก็เลย ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้พูดด้วยครับ จะมาอ่านร้องเพลง พระเจ้ายิ่งใหญ่ครับ พร้อมร้อง พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรง เพราะพระองค์เอง เป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาว เมื่อข้ายินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ ของพระองค์บนท้องฟ้า จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสีย ดาย พระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไถ่ ถูกทรมาน ตรึงไว้บนกางเขนเพื่อ ข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่ง ใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในท้องฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยถ่อม ใจ และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการลองใจครับ เพราะว่าผมขอจิตวิญญาณของญาติพี่น้องทุกคนครับ แล้วของพี่น้องคริสเตียนด้วย ที่คริสตจักรแบปติสต์ลาดพร้าว มันก็น่าจะเป็นการลองใจของผม ว่าผมจะยืนมั่นได้ไหมในพระองค์ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่านครับ เอเมน